สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พาทุกคนเนี่ยมาชมดู ต้นจิกน้ำนะครับที่อยู่กลาง แม่น้ำนะครับ ซึ่งจะบอกว่าเป็นเกาะก็ว่าได้นะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับคำว่าเกาะเนี่ย ผมก็จะเข้าใจว่าเป็น เหมือนกับว่าเป็นทะเลนะครับ อยู่กลางทะเล แล้วก็จะมีน้ำล้อมรอบ ก็ คิดว่าเกาะมันต้องอยู่ในทะเลเท่านั้น แต่ที่จริงแล้วนะครับ ตรงนี้ เป็นแม่น้ำนะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำสายบุรีนะครับ ก็จะเป็นเกาะเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าจะมีน้ำล้อมรอบเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็อยู่ในอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ดูเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเกาะที่นี่นะครับก็จะมีต้นจิกน้ำเป็นส่วนมากนะครับ ก็เลยอยากจะถ่ายคลิปให้ดูเป็นพิเศษเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงกลางเนี่ย ตรงเกาะเนี่ยจะมีเยอะมากเลยนะครับ ที่เป็นต้นจิกน้ำนะครับ ครับเดี๋ยวจะขอพาทุกคนเนี่ยดูพลางๆเลยนะครับ ดูนะครับ ด้านหน้าที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นต้นจิกน้ำอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่ ดอกกำลังออกหรือว่ามันกำลังจะหมดไปผมก็ไม่แน่ใจนะครับ รู้สึกว่าเป็นดอกที่มันกำลังออกนะครับ ดูยังเล็กๆอยู่นะครับ บางช่อเนี่ยยังไม่แตกเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ มีบางช่อที่มันร่วงไปนะครับ บางทีมันอาจจะ มีการ บานไปแล้วก็ได้นะครับ บางช่อนะครับ โอ้ ดูนะครับ บางช่อยังเห็นเป็นสีแดงๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับ โอ้แสดงว่าผมเนี่ยมาช้าไปหน่อยนะครับ ถ้ามาเร็วกว่านี้ก็จะได้ดูดอก ของต้นจิกเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ มันจะเป็นสีแดงสดเลยนะครับ แหมเสียดายจริงๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินการต่อไปนะครับ เผื่อว่าด้านหน้าอาจจะมี ดอกสวยๆนะครับ ของต้นจิกน้ำนะครับ ครับเราไปชมกันเลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมขอตัดสายกลางก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้นะครับ จะเดินไปทางนี้ ไปตรงเลยนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาไปอีกทีแล้วก็จะไปทะลุ ที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าพื้นที่นี้มันจะเป็นวงรีนะฮะเป็นเหมือนรูปไข่นะครับแต่ว่า ข้างๆก็จะมีน้ำล้อมรอบนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงก่อนแล้วก็จะเลี้ยวขวาไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปกันเลย ก่อนหน้านี้นะครับที่นี่ก็จะโดนน้ำท่วมหนักเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีบางต้นที่เสียรูปทรงไป จากทรงต้นเนี่ยกลายเป็นทรงเอ็นเลยนะครับ แล้วก็จะไม่มีใบให้เห็นเป็นแบบนี้ใบมันก็จะร่วงหมด พอมาวันนี้นะครับดูนะครับ กลับมาสมบูรณ์กันอีกครั้งนะครับ ครับจะเห็นว่ามีต้นจิก ทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนต้นที่เห็นด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็น ต้นก้างปลา ลูกขาวนะครับ ที่ผ่านมาที่ผมได้เอาไปทำbonsaiนะครับก็จะเป็นก้างปลา ลูกดำนะครับ แต่ว่าวันนี้ให้รับชมก็คือ ก้างปลาลูกขาวนะครับเดี๋ยวเราดูใกล้ๆนะครับ ลูกมันจะเป็น กลมๆแบบนี้นะครับ ครับถ้าเอาไปทำbonsaiก็จะสวยมากเลยนะครับ ถ้ามันอยู่ในกระถางแล้วก็จากต้นใหญ่เนี่ยกลายเป็นต้นเล็ก แล้วก็จะมี ลูกขาวๆออกมานะครับก็จะดูสวยงามมากเลยนะครับผมคิดว่านะแต่ว่าผมก็ยังไม่เคยเห็น แต่คิดว่าน่าจะสวยเลยนะครับ ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก้างปลาลูกขาว ยอดเขียวลูกขาวนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปชมต่อนะครับว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ แต่ว่า บอกไว้ก่อนนะครับว่าเกาะเนี้ย จะมีต้นจิกน้ำเสียส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีต้น ก้างปลาลูกขาว อาจจะมีลูกดำด้วยนะครับที่อยู่บนเกาะนี้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นไม้ที่ ไม่รู้จักบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ส่วนมากนะครับจะไม่ค่อยเห็นโคนสวยๆนะครับเนื่องจากว่า บางต้นเนี่ยจะมีทรายปกคลุมแล้วก็จะมี เศษไม้มาคลุมเศษหญ้ามาคลุมนะครับก็เลยไม่ค่อยที่จะเห็น โคนต้นสวยๆนะครับ นี่ครับชัดเจนเลยนะครับ ดูต้นนี้นะครับ รู้สึกว่ามันกำลังออกมานะครับดอกมันกำลังออกมาก็ยัง ไม่ ใหญ่เต็มที่นะครับ ก็ต้องใช้อีกสักระยะหนึ่งที่มันจะ บานออกมานะครับที่เป็นสีแดงนะครับที่มันจะฟูออกมานะครับ ก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับผมก็ คาดเดาไม่ถูกเหมือนกันนะครับ น่าจะอีกสัก 2-3 อาทิตย์นะครับอีกสักเดือนหนึ่งก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้าได้โอกาสนะครับ เจอที่มันออกดอกสวยๆนะครับ ต้นไหนที่มันออกดอกสวยๆนะครับ ก็จะ ถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนะครับ เจออีกแล้วนะครับสำหรับต้น ก้างปลาลูกขาวนะครับ ลูกสวยมากนะครับ ครับตอนนี้เรากำลังมาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับนี่คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับจากนี้นะครับ อันที่จริงก็จะมีอีก เยอะเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่มีทางที่จะไปนะครับ ก็จะเป็นทางรกๆนะครับ ผมไม่กล้าไปนะครับ ก็ อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ บนเกาะนี้ ก็หลังจากนี้นะครับ ก็ต้องย้อนไปทางเดิมนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ถ่ายจุดนี้นะครับ มันจะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็คือด้านหน้า เดี๋ยว เราจะไปชมดูจุดนั้นนะครับ ครับตอนนี้กำลังออกนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่านะครับ สำหรับทางนี้นะครับ ครับสองข้างทางนะครับ ก็จะมีต้นก้างปลาลูกขาวอีกเช่นเคยนะครับ ครับเดินไปเรื่อยๆนะครับ โอ้จากเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้จะเป็นทรายนะครับ ตอนนี้กลายเป็นแอ่งน้ำเลยนะครับ มันจะลื่นหรือเปล่าเนี่ย ดูนะครับดอกต้นจิกน้ำนะครับที่กำลังออกมานะครับ ต้นนี้นะครับเป็นต้นใหม่ที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นต้น ชมพู่น้ำนะครับ ต้นชมพู่น้ำนะครับ ลูกมันเล็กๆกินอร่อยด้วยนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับที่มี ในละแวกนี้นะครับก็คือ ต้น มะเดื่ออุทุมพรนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นมะเดื่ออุทุมพรนะครับ ครับต้นนี้ก็เป็นต้นจิกน้ำนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น จะอยู่ในลักษณะทรงต้นนะครับ แต่ว่ามันโดนน้ำพัดเมื่อ ทุกๆปีนะครับที่เป็นน้ำท่วม มันก็กลายเป็นทรง เป็นทรงลู่น้ำนะครับ ดูนะครับ ต้นก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ มันก็ยังคงสามารถที่จะเอาตัวรอดได้บนเกาะนี้นะครับ ตอนนี้กำลังจะออกไป ขาเข้าแล้วนะครับ ก็ขาเข้าเมื่อกี้ผมจะเข้ามา ข้างหน้านะครับตอนนี้เรากำลังจะออกไปทางเดิมแล้วนะครับ ครับต้นที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ผมก็ จำไม่ได้แล้วนะครับเคยถามเพื่อนอยู่ใน Facebook นะครับว่าต้นอะไรนะครับต้นนี้ ว่ามีชื่อว่าต้นอะไรนะครับ ก็จำไม่ได้นะครับ แต่ว่า ลูกของมันเป็นแบบนี้นะครับ ครับนี่คือภาพรวมๆนะครับ เป็นภาพรวมๆก็อาจจะมืดหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ ย้อนแสงอยู่นะครับ ขากลับนะครับก็ต้องข้ามแม่น้ำนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ก็อยู่บนเกาะอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะข้ามไป บน พื้นดินแล้วนะครับ <laughs> ดูน้ำมันไหลเชี่ยวนะครับแต่ว่าอันที่จริงมัน ไม่ลึกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าอีกฝั่งเนี่ยน้ำมันจะลึกมากเลยนะครับผมก็เลย ข้ามมาฝั่งนี้ดีกว่าครับผม และนี่คือภาพรวมๆนะครับ ที่เป็นเกาะ ที่ได้เข้าไปสำรวจเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในมุมสูงนะครับ ก็จะเห็นเป็นเกาะอย่างชัดเจนเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่มารับชมคลิปนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ